ชาวอิสราเอลยังคงรู้สึกช็อกกับการบุกจู่โจมของนักรบฮามาสโดยไม่ทันรู้ตัวเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม สังคมอิสราเอลซึ่งกำลังแตกแยกหันหน้าเข้าหากันทันที แต่ไม่ใช่สำหรับรัฐบาลของเนทันยาฮูที่กำลังถูกชี้นิ้วกล่าวโทษไปทั่วอิสราเอลว่าลดการป้องกันประเทศ
אל תבחנו אותנו בצפון.
ลง และทำให้อิสราเอลต้องตกอยู่ในวงล้อม
אל תחזרו על הטעות שכבר עשיתם פעם.
ของสงครามในกา ซาที่กำลังเขย่าทั้งภูมิภาค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่วันพิพากษาได้ปรากฏให้เห็นลางๆแล้วสำหรับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแม้เขาเคยสามารถฟื้นคืนชีพทางการเมืองมาแล้วหลายครั้งก็ตามในเส้นทางการเมืองอัน ยาวนานระดับทุบสถิติของเขา
אזרחי ישראל, הערב הקמנו ממשלת חירום לאומית.
ท่ามกลาง การแตกแยกทางสังคมในอิสราเอล
עם ישראל מאוחד,
สไตล์ในแบบของตัวเองของเนทันยาฮู ซึ่งถือเป็นลายเซ็น
והיום גם ההנהגה שלו מאוחדת.
ของเขากล่าวคือการเป็นนักยุทธศาสตร์แบบเชอร์ชิลที่สามารถมองเห็นล่วงหน้าถึงภัยคุกคามความมั่นคงแห่งชาติแต่กลับยิ่งเติมเชื้อไฟความโกรธแค้นให้แก่สาธารณชนอิสราเอลจากการที่ชาวอิสราเอลเสียชีวิตมากมายนับพันคน สังคมอิสราเอลกำลังแตกแยกเป็นหลายขั้วในปีนี้จากการที่รัฐบาลผสมของเนทันยาฮูซึ่งประกอบด้วยพรรคสุดโต่ง
חברי הממשלה
พรรค ศาสนาพยายามปฏิรูปศาลและยังก่อให้เกิดความเคลือบแคลงว่าความ
לקום לדקה דומייה לזכר אחינו ואחיותינו
แตกแยกได้ส่งผลกระทบต่อความพร้อมของอิสราเอลหรือไม่
שנרצחו בדם קר ולוחמינו הגיבורים שנפלו בקרב.
หนังสือพิมพ์รายวันเยดิออฟอารอนอฟที่ขายดีที่สุดในอิสราเอลพาดหัวว่าหายนะเดือนตุลา 2023 โดยมีนัยยะพาดพิงความล้มเหลวของอิสราเอลที่เคยเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมเช่นเดียวกันในปี 1973 เมื่อ 50 ปีก่อนที่อิสราเอลล้มเหลวในการคาดการณ์การโจมตีแฝดของอียิปต์และซีเรีย สุดท้ายนำไปสู่การลาออกของโกดาเมอีนายกรัฐมนตรีอิสราเอลในขณะนั้นและยังนำไปสู่จุดจบของการครองอำนาจของพรรคแรงงานของเขาด้วย อามอส อาซาเอลนักวิจัยจากสถาบันชาลอมฮาร์ตแมนในนครเยรูซาเล็มคาดว่าชะตากรรมเดียวกันนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นกับเนทันยาฮูเช่นกันและยังจะนำไปสู่จุดจบของการครองอำนาจยาวนานของพรรคอนุรักษ์นิยมลิคุดของเนทันยาฮูด้วย
Itamar Ben-Gvir is behaving very
อาซาเอลระบุว่าไม่จำเป็นว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนหรือไม่
measuredly and is very calculated, and
สิ่งที่สำคัญคือชาวอิสราเอลคิดอย่างไรและพวกเขากำลังคิดว่านี่คือการผิดพลาดครั้งใหญ่ที่คนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบเนทันยาฮูต้องไปพร้อมกับพรรคพวกทั้งหมดของเขาด้วย
being a lawyer.
ผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดในหนังสือพิมพ์มารีฟพบว่า66%ของชาวอิสราเอลต้องการให้คนอื่นมาเป็นนายกแทนเนทันยาฮู
ישראל, אנחנו במלחמה,
มีเพียง 21% ยังต้องการให้เขาเป็นนายกต่อไปหลังสงครามส่วนที่เหลือ
לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה.
13%ยังไม่ตัดสินใจ
הבוקר חמאס פתח במתקפת
ถ้าหากว่าอิสราเอลจัดการเลือกตั้งในวันนี้ พรรคลิคุดของเนทันยาฮูจะสูญเสียที่นั่ง1 ใน 3ของที่มีอยู่ในปัจจุบันไป ส่วนพรรค National Unity พรรคสายกลางของเบนนีแกนส์ศัตรูตัวฉกาจของเนทันยาฮูจะโตขึ้นอีก1 ใน 3ทำให้พร้อมที่จะคว้าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปครอง ทั้งนี้เนทันยาฮูจำกัดการเผชิญหน้ากับสาธารณชน การพบกับญาติชาวอิสราเอลที่ถูกฮามาสจับเป็นตัวประกัน 200 คนก็ไม่มีการออกสื่อทีวี นอกจากนี้เนทันยาฮูยังไม่ได้แถลงถึงความรับผิดชอบส่วนตัว ต่อการเสียชีวิตของชาวอิสราเอลจำนวนมาก แม้ว่านายพลระดับสูงของกองทัพ รัฐมนตรีกลาโหมที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติ รัฐมนตรีต่างประเทศ รัฐมนตรีคลัง ไปจนถึงหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองต่างๆของอิสราเอล ล้วนออกมายอมรับความล้มเหลวไปแล้ว ศึกในครั้งนี้ยังกระทบ2นโยบายต่างประเทศสำคัญของอิสราเอลให้พังลง คือการควบคุมอิหร่าน และการพยายามสร้างสันติภาพกับซาอุดิอาระเบีย ซึ่งขณะนี้ต้องหยุดชะงักลงโดยปริยาย อย่างไรก็ตามนักวิจัยอาซาเอลชี้ว่าในช่วงที่ยังทำศึกกับฮามาสนี้ เนทันยาฮูจะรอดพ้นจากศึกการเมืองชั่วคราว แต่ปัญหาสุขภาพของผู้นำอิสราเอลเป็นอีกคำถามหนึ่งว่าเขาจะยืนหยัดอยู่ได้นานเพียงใด ในเดือนกรกฎาคมปีนี้เนทันยาฮูเพิ่งได้รับการใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ และเขากำลังจะมีอายุครบ 74 ปีในวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนี้ ทั้งนี้กำลังเกิดคำถามในอิสราเอลว่าความแตกแยกทางสังคมได้ส่งผลกระทบถึงความมั่นคงแห่งชาติ จนทำให้เกิดสงครามในครั้งนี้หรือไม่ อาซาเอลชี้ว่าความแตกแยกไม่ได้เกิดขึ้นในสังคมวงกว้างเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นภายในรัฐบาลผสมด้วย ขณะที่ความโกรธแค้นของประชาชนมีแต่จะเพิ่มขึ้น และความพยายามของเนทันยาฮูที่พยายามหลบเลี่ยงจากความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ มีแต่จะทำให้คนโกรธมากขึ้น และเขาไม่สามารถจะพูดได้แค่ว่าเราจบเห่ แต่เขาจะต้องรับผิดชอบด้วย ทีมข่าวต่างประเทศ TNN ช่อง 16 รายงาน